อ่าได้ปืนอะไรเนี่ย สกา
The blue team has scored for the first time!
โอเคได้อยู่ กดปิด โอ้กด ไปมุมเดิม พื้นที่หากินเลย ตรงนั้นมีหมวกนะครับ เดี๋ยวแล้ว เรียบร้อย เปลี่ยนแม็ก หนึ่งตัว เรียบร้อย ใจเย็นๆนะเราจะวิ่งไปแจกนะ เย็น เตรียมเลย มาไหม ไม่มานะครับ มีไหมมีไหมริมนั้น ไม่มี เจอแล้วหนึ่งตัว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหนึ่งเลย เรียบร้อย ไปเติมกระสุนก่อน ขอช็อปหน่อย เฮ้ยโดนแล้ว เรียบร้อยหัวแตกเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น มันจ้องอยู่ เรียบร้อย เฮ้ยมุมนี้โดนจนได้ ไป ไปมุมเดิมเลย ขวาว่าเฮ้ยใครวะ เจอแล้วคนยิง มาแล้ว โผล่มาโผล่มาเรียบร้อย ข้างใน หนึ่งตัว หลบก่อน เปลี่ยนแม็ก อยู่หลังเสาหนึ่งตัว ไปวิ่งไปแจกนะเนี่ย เรียบร้อยหัวแตก กระสุนจะหมดหนึ่งตัวอยู่โน้น ไม่เห็น ไปแล้ว เดี๋ยวต้องวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เร็ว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  ยิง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  โผล่ไหม ไม่โผล่หลบก่อน มาอีกตัวแล้ว
Killing spree for the red team!
หลบหลบหลบโอ้โหโดน
The red team
โผล่มาโผล่มาเรียบร้อยอุ้ย
in the lead.
รอก่อน ให้พยาบาลเต็มก่อนครับเราไม่รีบอย่าโดน อ่ามันดักเราอยู่ มาดิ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 อุ้ยโดน ข้างหลัง มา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 ก็มาดิครับ เติมกระสุนหน่อย โอเค เปลี่ยนแม็ก ระเบิด ไม่โดนไม่โดนไม่ได้เล็ง อ๋อดักอยู่ดักอยู่สองตัวเลย มายิง ยิงดิ ไม่ยิงมา มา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 เรียบร้อย ก่อน อ้าวดักรอเลย โผล่มา ทำไม ขวาไปแล้วโอเค ซ้ายไป ตรงกลางรอเลย มาแล้วสองตัว
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
อ้าว แขนโผล่ หัวโผล่โอ๊ยไม่โดนเปลี่ยนแม็ก อื้อนอนแล้วหลบ เดี๋ยวต้องโผล่ตรงนี้แหละ นี่ไงแล้วก็โผล่จริง เปลี่ยนแม็ก กูจะตาย รอก่อนรอก่อน โอ้ยกระสุนจะหมด มาแล้วมาแล้ว
The red team doesn't have a lot of time left.
มามา มาโอ้โหแตก กระสุนหมดแล้วเหรอ ไปเติมกระสุนก่อน ห้าแม็กห้าสุดท้าย ยิงยิงยิง
Killing spree for the red team!
โอ้โหไม่รอด
Watch out!
ขอกระสุนหน่อย
Killing spree for the blue team!
อื มเรียบร้อยเอ้ยข้างหลัง ไป มุมเดิม หลังกล้องเหรอ
Watch out!
หนึ่ง นี่เอ้ยหลบ ไปแล้วตัว ไม่รอด ชนะไหมเนี่ย ชนะเหรอ สามกับโอ้แพ้โอ้ นิดเดียวนะครับแต้มเดียว